สรุปไฮไลท์การเมืองรอบวัน ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตว่ายังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรอบกฎหมายเป็นไปตามที่เคยพูดไว้ว่าไม่มีปัญหา นายเศรษฐาย้ำว่าเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องที่มาที่ไปของและเรื่องหลักการก็พยายามทำให้ดีอยู่เช่นอำเภอไหนอยู่ในพื้นที่ธุรกันดารก็พยายามพิจารณาอยู่อย่างที่ตนเรียนต่อไปนี้จะแถลงอะไรจะต้องมีข้อมูลให้ครบทุกอย่างจะเป็นการดีกว่าหากแถลงไปอีกอย่างหนึ่งแล้วเกิดการติดขัดมันไม่ดีและรอให้มีคณะกรรมการชุดใหญ่ให้เขาแถลงดีกว่าให้เป็นรูปธรรมและสามารถตอบได้ทุกคำถาม นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี รับทราบการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อกำหนดมาตรการในการพักหนี้เกษตรกรและผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นระยะเวลา สาม ปีและ หนึ่ง ปีตามลำดับ โดยมีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเป็นฝ่ายเลขานุการและพิจารณาให้ความเห็นชอบมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาลจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบหก ล้านบาท นายเสรีสุวรรณภานนท์สวในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ กมธ.การพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาเปิดเผยว่าที่ประชุมมีมติตั้งคณะทำงานเพื่อติดตามการแก้รัฐธรรมนูญของรัฐบาลเบื้องต้นวางกรอบการทำงานคือติดตามประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐบาลรวมถึงการศึกษาแนวทางการจัดทำประชามติ นายอนุชานาคาสายรมช.เกษตรและสหกรณ์และกรรมการบริหารพรรครวมไทยสร้างชาติรทสช.กล่าวถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญในส่วนของรทสช.ว่ายังไม่มีการลงรายละเอียดเรื่องนี้ต้องรอนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่ององค์นี้มารวบรวมเพราะถือเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศที่คนหลายฝ่ายต้องมาร่วมกันและนายภูมิธรรมถือเป็นผู้เชี่ยวชาญมีความสามารถในทางการเมืองอยู่แล้วเชื่อว่าจะสามารถดำเนินการเรื่องนี้ได้อย่างดี